โอเคนะผมนะก็ต้องก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ 300 subscriber นั่นเองนะผมนะเป็นการเดินทางที่ ค่อนข้างที่จะแบบ <laughs> ยาวไกลมากให้นะนะก็ขอขอบคุณจริงๆได้นะนะสำหรับ 300 subscriber นั่นเองนะผมนะก็ขอบคุณจริงๆนั่นเองนะผมนะ ดูกันซิว่าซับจะไปไวกว่านี้ไหมนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะผมนะไม่มีอะไรว่านอกจากขอบคุณแล้วตอนนี้ยอดวิวเนี่ยก็ใกล้จะ 10,000 แล้วนั่นเองนะสำหรับคลิปหนึ่ง24 ชั่วโมงใน Blox Fruits ผมมีแผนว่าจะทำต่อดีไหมเพราะว่าเผื่อยอดวิวมันขึ้นไง เออ นั่นเองนะก็ ไม่มีอะไรมากนอกจากขอบคุณยังไม่ทันขอบคุณ 200 ซับเลย 300 ซับแม่งมาแล้วนะครับ โอ้ยก็นั่นเองนะก็ขอขอบคุณด้วยกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะฉลองอะไรดีเพราะว่า ผมว่าน่าจะถ้าผมแจกอีกเดี๋ยวน่าจะเงินหมดตัวแน่นอนนะเพราะว่าแบบซับมันไปไวอ่ะเออจริงๆนะ ไอ้นั่นนะก็ขอขอบคุณมากๆ ขอขอบคุณจากใจจริงนั่นเองนะที่ กดซับจนมาถึง 300 ซับนั่นเองนะผมจะพยายามทำคลิปต่อไปนั่นเองนะผมก็จะพูดแบบนี้เป็นประจำนั่นแหละ ผมก็พยายามทำคลิปต่อไปนั่นเองนะผมก็แบบ นั่นเองนะ ไม่มีอะไรมากนอกจากขอบคุณนั่นเองนะคลิปนี้ขอไม่ตัดต่อแล้วกันนะครับนะเพราะ กูขี้เกียจเอาง่ายนั่นเองนะก็สวัสดีครับบ๊ายบาย ไว้เจอกันตอนคลิปหน้านะครับ